มาลาอิกะห์มาสองท่านมาสอนเรื่องไสยศาสตร์ทำไมต้องมาสอนเรื่องไสยศาสตร์เพื่อเป็นบททดสอบให้กับเราเรื่องของไสยศาสตร์เป็นกฎหนึ่งที่ห้ามไปยุ่งในศาสนาอิสลามอิสลามไม่อนุญาตให้ไปเลี้ยงภูตผีปีศาจไม่อนุญาตให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ในไสยศาสตร์นั้นที่เราจะมานำเสนอมีหลายอย่างเช่นไสยศาสตร์ในเรื่องของทำให้คนรักกันทำให้คนแยกกันทำให้คนป่วยให้คนเจ็บให้คนตายใครก็ตามที่ไปใช้ไสยศาสตร์หรือพอใจกับการเล่นแร่แปรธาตุเวทมนต์คาถาอาคมไปหาหลวงปู่สักยันต์หน่อยอันนี้อิสลามไม่อนุญาตนะครับนักวิชาการบอกกาฟาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาหรือต่างศาสนิกทันทีมีหลักฐานไหมจากอัลกุรอานฐานก็คือคำพูดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าและเขาทั้งสองเนี่ยไม่ได้สอนคนหนึ่งคนใดจนกระทั่งเขาเนี่ยได้กล่าวว่าจริงๆแล้วเราเองเนี่ยเป็นฟิตนะห์นักวิชาการบอกว่าอธิบายว่าฟิตนะห์ตรงนี้หมายถึงคนนี้แหละเป็นเริ่มต้นบททดสอบให้กับมนุษย์ฟาลาตักฟุรดังนั้นเจ้าอย่าได้ปฏิเสธศรัทธาเลยนักวิชาการได้อธิบายอายะนี้หรือโองการนี้ในอัลกุรอานว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาลาอิกะห์มาสองท่านมาสอนเรื่องไสยศาสตร์ทำไมต้องมาสอนเรื่องไสยศาสตร์เพื่อเป็นบททดสอบให้กับเราถามว่ามีไหมในยุคปัจจุบันมีไสยศาสตร์ไหมมีครับและโดยอย่างยิ่งตอนนี้เริ่มเข้ามาในอินเทอร์เน็ตด้วย